แรงระดับโลกที่จีนค่ะ อาร์ต ภูมิภักดิ์ ธนาชัยบุญยภักดิ์ อดีต organize ดังและจากผู้จัดซีรีส์วายดัง ซึ่งได้หายไปนานหลายปีกลับมาสร้างความคึกคักให้กับวงการบันเทิงไทยจีนอีกแล้วค่ะ หวังปั้นนักร้องไทยให้ดังระดับโลกโดยบุกตลาดจีนก่อน เพราะทรงอิทธิพลที่สุดแล้วในตอนนี้ ซึ่งอาร์ต ภูมิภักดิ์เห็นแววเด่น จึงดันให้สองหนุ่มหล่อกวนอูอัครวัฒน์ จึงจิรโรจน์และเฟรมจารุวัฒน์ ปัญจรักษ์เตรียมบินไกลไปฝึกต่อที่เมืองเฉิงตูของจีน คาดว่าปีหน้าจะออกงานเพลงภาษาจีนและเพลงไทย และได้มีการจัดงานเปิดตัวของสองหนุ่มหล่อไปแล้วที่ Lex RCA ของผู้บริหารปาฟินาเร่สุจิตสุจิต โดยมีพิธีกรหล่อแซ่บกรสรัลลักษณ์สุขศรี เดอะแมนยะลา 2022 ในงานยังมีคนดังมาร่วมงานอีกด้วยค่ะ
ครับพี่อาร์ตครับพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยครับ
ครับวันนี้เป็นกิจกรรมที่เรามาเปิดตัวน้องสองคนครับที่เราเป็นเปิดตัวเบอร์1กับเบอร์2ที่เราจะส่งไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับซึ่งเราเป็นมีการทำสัญญากับบริษัท ASE Family ครับที่ประเทศจีนเมืองเฉิงตูครับซึ่งที่เราเลือกเมืองนี้เพราะว่า ทางบริษัทเนี่ยได้มีเขามีคลื่นวิทยุของเขาเองแล้วก็เป็นบริษัทที่ปั้นศิลปินนักแสดงอยู่แล้วแล้วก็เป็นการปั้นเน็ตไอดอลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เราก็หนีไม่พ้นเรื่องของ TikTok เนาะไอ้ TikTok จีนเนี่ยแหละน้องก็จะไปฝึกฝนมาให้เป็นตัวเองเป็นไอดอลแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือเขาจะมีซิงเกิลกลับมาที่ประเทศไทยครับเป็นเวอร์ชั่นดูโอไทยจีนโดยมีน้องกุดอูครับเป็นศิลปินเบอร์แรกที่จะมาออกซิงเกิลเป็นเพลงแบบ medium medium อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม จุดเริ่มต้นของแคมเปญอันนี้ครับผมมันเป็นยังไงครับพี่อาร์ต
ครับ จุดเริ่มต้นของแคมเปญอันนี้ก็คือเรื่องของโควิดนั่นแหละครับผมก็คือว่า จากที่พี่อาร์ตเคยทำละครซีรีส์วายมาเนี่ยก็มีจุงบ้างประสบความสำเร็จบ้างแต่เรื่องแรกที่ประสบความสำเร็จมากเลยก็คือเรื่อง Love Sick และตอนนี้เนี่ยละครวายเราก็หนีไม่พ้นมีเป็นร้อยๆเรื่องเนาะแล้วก็พระเอกซีรีส์วายก็ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องฉีกออกไป จากสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยก็คือการทำอะไรให้มันดูแตกต่างขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ยังคงอยู่ในculture เดิมๆอะไรเงี้ยครับซึ่งหนีไม่พ้นนะครับผมแล้วก็ เราก็มองว่าในช่วงที่เราหยุดกันไปนานเนี่ยเราสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้เลยเมื่อเราไม่สามารถออกกองได้ แต่นักศิลปินเนี่ยเขาสามารถฝึกฝนได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเป็นโอกาสอันดีที่เราจะสามารถ แลกเปลี่ยนศิลปินไทยศิลปินจีนไปมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน แล้วก็มีผลงานมาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมทั้งไทยจีนครับผม
ทำไมถึงเลือกน้องสองคนนี้เป็นศิลปินเบอร์แรกกับเบอร์ที่สองครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยน้องๆเนี่ยมาจากการคัดเลือกจากโครงการ World Wide Life 109 มีอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยพี่เปิดละครเรื่องรักนายน้องชายรักนายครับผมกำลังมีวงดนตรีเลยกำลังโด่งดังเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีซีซั่น2ปรากฏว่า โควิดสั่งปิด อันนี้ก็ 2 ปีกว่าแล้ว ก็เลยน้องก็ถูก drop โครงการไปพอ drop โครงการไปปุ๊บเนี่ยเราก็มองว่าสิ่งที่เราจะทำให้เด็กๆยังมี อาชีพอยู่ความใฝ่ฝันของเขาจะต้องไม่หายไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้น้องๆมีผลงานด้วยเราก็เลยติดต่อไปทางที่ประเทศจีนครับแล้วก็มองหาคนที่มี character ที่ชัดเจนที่สุดโดยที่การเราเลือกของรูปร่างหน้าตาก่อนอันดับแรกก็คือต้องสูงสองก็คือใจเปิดกว้างที่จะรับในสิ่งที่เราจะป้อนให้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ต้องเสียสละเวลาให้เรา 100%เพราะว่าน้องจะต้องเดินทางไปอยู่ที่นู่นเนี่ยหลายเดือน แล้วก็ฝึกฝนเกือบเกือบ24 ชั่วโมงในวันวันหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็เรื่องของเรื่องคือเขาต้องเสียสละในเรื่องของการเรียนด้วยนะ เพราะว่าน้องจริงๆแล้วน้องยังไม่จบม .6 เลย แต่ตอนนี้จะต้องเบรก ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนอยู่อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ฝึกฝนเป็นศิลปิน โดยการที่เราจะมีการเดบิวต์นะครับมีเพลงออกมาเป็นคนไทยร้องเพลงจีนคนจีนร้องเพลงไทยอะไรเงี้ยครับเป็นศิลปินดูโอน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ก๊อปปี้ความเป็นเกาหลีหรืออะไรเงี้ยครับเราจะใช้ความเป็นไทยจีนนี่แหละเอามาทำให้แฟนๆคลับทุกคนเนี่ยหลงรักเขาทั้งสองคนครับผม
อันนี้จะเริ่มไปเมื่อไหร่ครับ
อะไรนะครับ
เริ่มไปเมื่อไหร่
เริ่มไปน้องกวนอูเนี่ยจะเดินทางสิ้นเดือนนี้ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วประเทศจีนยังปิดอยู่นะครับแต่ว่าเราเนี่ยทำจดหมายพิเศษมาคือทางจีนเนี่ยเขามีจดหมายเชิญเรามาเรียบร้อยเราก็ตอบกลับไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ติดอยู่เรื่องของตั๋วเครื่องบินที่มันไม่มีเที่ยวบินเท่านั้นเองอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการสงครามอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็ เมืองเฉิงตูเพิ่งเปิดล็อกดาวน์โควิดแบบครั้งที่ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งเปิดล็อกดาวน์ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็เลยจะเดินทางสิ้นเดือนนี้ครับผม
ให้น้องสองคนแนะนำตัวทีละคน
โอเคครับ
สวัสดีครับ ผมกวนอูนะครับ นายอัครวัฒน์จิงจิรโรจน์ครับ ตอน
เอาคุณอูก่อนก็ได้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมครับที่จะได้ไปฝึกฝนที่เมืองจีน
ตื่นเต้นมากเลยครับ ที่จะได้ไปฝึกแล้วก็เจอการเรียนรู้ใหม่ๆครับ
เรามีความพร้อมมากแค่ไหนครับ
ตอนนี้คือพร้อมมากครับ พร้อมที่จะเผชิญก้าวหน้ากับสิ่งใหม่ๆครับ
รู้สึกไงการที่พี่อาร์ตบอกว่าจะต้องเสียเวลาต้องสละเวลา100%ไปเลยทั้งเรื่องการเรียนเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตอนนี้ก็คุยกับทางโรงเรียนเรียบร้อยแล้วครับว่าจะขออนุญาตไปซ้อมเป็นศิลปินที่ประเทศจีนครับ
เราต้องเตรียมตัวอะไรก่อนไปบ้างเลยหมายความว่าเราอาจจะต้องเรื่อง
ต้องเตรียมตัวเพิ่มเติม
ภาษาหรือว่าแล้วแต่เขาต้องไปอยู่ที่
ภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
โน่นเนี่ย
ภาษาก็เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้นิดนึงแล้วครับ
คือเขาเรียนอยู่ทุกวันครับทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
อันนี้คือไปเรียนทำอะไรบ้างครับร้องเพลงร้องเล่น
อันเนี้ยที่เราไปที่ประเทศจีนเนี่ยคือเราไปเล่นไปเพื่อเป็นศิลปินจริงๆก็คือไปอัดเพลงไปฝึกซ้อมร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ฝึก skill ความเป็นเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลแล้วกันในการป้อนในสื่อของ TikTok จีนอะไรอย่างเงี้ยครับผมฮะ
คือ skill พวกนี้ต้องไปฝึกที่จีนเลยใช่ไหมฮะไม่ได้ฝึกมาจากบ้านเราก่อน
เราฝึกจากบ้านเราแล้วน้องเขาฝึกมาประมาณ4เดือน5เดือนแล้วแล้วก็มีพื้นฐานไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเลือกจากคนธรรมดาคนธรรมดาจริงๆแต่ว่าเราเลือกจาก character หน่วยก้านหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยบางคนอ่ะน้องอาจจะเหมือนดาราท่านหนึ่งน้องอาจจะเหมือนดาราท่านหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ทรงยังไงแล้วคนเอเชีย look มันก็จะชอบทรงนี้อะไรเงี้ยครับผมครับ
อีกคนแนะนำตัว
น้องเฟรมบ้าง
สวัสดีครับผมเฟรมนะครับอายุ 23 ปีนะครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จริงๆมีความพร้อมยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ อาจจะยังไม่ได้แบบเข้าเหมือนน้องกวนอูครับเพราะว่าก่อนที่เรา จะไปนู่นอ่ะมันต้องมีการเข้าค่ายกับทางพี่อาร์ตด้วยครับซึ่งน้องกวนอูก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือต้องอยู่กับพี่อาร์ตโดยที่อาร์ต test ก่อนประมาณ 5 เดือน
อืม
ครับแล้วก็แล้วทุกวันนี้ก็ต้องมีเตรียมตัวหลักๆก็คือในเรื่องของภาษาเพราะว่าไปที่นู่นมันก็ต้องพูดภาษาจีน
อืม ไอตอนที่พี่อาร์ตจิ้มเรามาเราตกใจไหมครับว่าทำไมถึงเลือกเรา
ตกใจ ตกใจตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่ที่พี่อาร์ตรับเข้ามาในโครงการนะครับซึ่งมันแบบโอ้โหก็คือผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับไม่เคยมีใครแบบให้โอกาสอะไรอย่างนี้เลยครับแต่ว่าพอพี่อาร์ตให้โอกาสมาแบบก็ดีใจมากๆครับแล้วก็พอมาแบบ เข้ามาแบบในโครงการนี้อีกซึ่งแบบโอ้โหมันแบบมันเกินฝันมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
ครับ
หลังจากนี้โปรแกรมของน้องเฟรมเองจะต้อง train ยังไงเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ไปเมื่อไหร่เตรียมตัวไปเมื่อไหร่
จริงๆ ตอนนี้พอหลังจากที่คุณอูเดินทางไปนะครับน้องน้องเฟรมก็จะถูกฝึกอีก5เดือนของเมืองไทยนะครับแล้วก็จะส่งไปที่ประเทศจีนประมาณหลังคุณอูกลับก็จะเป็นเบอร์1เบอร์2ต่อกันไปแล้วก็พอคุณอูกลับมาเนี่ยคุณอูนอกเหนือจะมีเพลงมาแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของภาพยนตร์ใหญ่นะครับที่จะรองรับไว้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้แบบว่าเหมือนคนไทยหรือว่าคนเอเชียเปิดใจรับดูว่าเราไปในรูปแบบนี้แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยในรูปแบบของบทเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าคงไม่ได้เป็นบอยแบนด์ที่แบบเต้นปั๊วปังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆในเส้นทางของการบันเทิงเนี่ยเราก็อยากให้เขาได้อยู่ทุกทุกเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงดังเดินแบบอะไรเงี้ยครับผมครับ
อย่างพอปั้นสองคนนี้เสร็จแล้วหลังจากนี้ไปถ้าคนอื่นสนใจหรือน้องคนอื่นเขาอยากจะมายังไงบ้าง
กับพี่อาร์ตยังไงบ้าง
คือจริงๆเราก็ต้องคัดเลือกก่อนอันดับแรกว่า น้องเขาได้ไหมพร้อมไหมเทรนด์ตลาดจะซื้อเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่พี่อาร์ตเลือกเองเนี่ยพี่อาร์ตไม่ได้เลือกเฉพาะคนหล่ออย่างเดียวพี่อาร์ตชอบคนที่เป็นธรรมชาติแล้วก็มีความ เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมค่อยๆฝึกค่อยๆเป็นมืออาชีพไปในอนาคตเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบว่ารับคนเก่งๆมาแล้วมีอีโก้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราควบคุมยากมากอะไรเงี้ยเหมือนเด็กๆที่เรา มันมีอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาบ้างแบบโอ้โหดังแล้วไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็เหมือนไม่มีตัวตน หายไปเลยเป็นเงาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลือกคนที่กตัญญูด้วยแหละอะไรเงี้ยเพราะโอกาสเนี้ยมันเป็นโอกาสที่สำคัญมากเหมือนตัวพี่อาร์ตเองก็คือเราก็เจ็บตัวมาหนักไม่ว่าจะเป็นใครก็เจ็บตัวมาหนักในเรื่องของโควิดหรือเศรษฐกิจในเรื่องของการทำละครมันก็ต้องมีบาดเจ็บอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับตัวพี่อาร์ตก็บาดเจ็บเยอะเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบเดินทางสวยหรูแล้วก็ มีป่วยไข้ผ่าหัวใจมาแล้วในช่วงของวิกฤตโควิดอะไรเงี้ยครับเราก็มองว่าถ้าเป็นโอกาสดีๆแบบนี้ครับก็เลยอยากจะ วันนี้ที่จัดงานขึ้นมาก็เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ให้โอกาสน้องๆเขาสองคนนะครับได้อยู่ในวงการ บันเทิงทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ
อย่าง partner ของเราที่จีนเนี่ย
ครับ
เขามีส่วนอย่างไรในการดูคัดเลือกศิลปิน support หรือดูแลศิลปิน
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาก็จะต้องให้เราเนี่ยส่งโปรไฟล์ประวัติคลิปวิดีโอทั้งร้องทั้งเต้นอะไรไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ อย่างตอนแรกเลยเนี่ยเขาดูกวนอูเขาบอกโอ๊ยไม่ผ่านแล้วก็บอกว่าเชื่อผมเหอะว่ามันผ่านในเวลาผ่านไปเกือบปีน้องเขาก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็ผมก็ส่งรูปไปบอกนี่ใครอ่ะที่ประเทศจีนเขาบอกนี่ใครอ่ะทำไมหล่อจังอะไรอย่างเงี้ยส่งความสามารถที่พัฒนาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะมีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็เราก็จะมีการคัดสรรร่วมกันว่าคนนี้เป็นเบอร์หนึ่งคนนี้เป็นเบอร์สองโอเคผ่านนะมันเข้าแก๊ปเขาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทางจีนเนี่ยเขาจะ support เรื่องของการเรียนทั้งหมดให้เลยนะครับทั้งหมดทั้งการที่อยู่อะไรใดๆก็แล้วแต่เขาดูแลให้หมดนะครับผมเราก็มีแต่ตัวกับใจไปแล้วก็ความพร้อมที่จะกลับมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเท่านั้นเองครับผม
สุดท้ายครับพี่อาร์ตหรือว่าน้องๆฝากถึงให้ติดตามกันนิดนึงครับผม
โอเคงั้นเป็นขอเป็นพี่อาร์ตฝากแล้วกันเนาะโอเคพี่อาร์ตก็ขอฝากน้องๆทั้งสองคนนะครับแล้วก็ฝากผลงานในอนาคตด้วยซึ่งพี่อาร์ตเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือทำละครมาแล้วก็หันมาจะทำเป็นเรื่องของเป็นภาพยนตร์แล้วก็เรื่องของเพลงให้น้องๆได้มีโอกาสในการใช้ความสามารถในวงการบันเทิงแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราพี่น้องไทยจีนหรือประเทศอื่นๆที่เรากำลังจะร่วม จอยด้วยเนี่ยมันก็เป็นมิติใหม่ที่เราจะมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันและที่สำคัญเลยคือผมอยากให้น้องๆที่เป็นนักแสดงเนี่ยได้รู้จักคำว่าเป็นตัวยุวทูตการค้าแนะนำสิ่งดีๆของเมืองไทยสินค้าของเมืองไทยแล้วก็ตัวของน้องเองที่เป็นของดีของเมืองไทยด้วยครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมครับ
ครับ
ครับ
น้องน้องฝากนิดนึงไอ
ครับ
จีให้ติดตามกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้เลยครับผมก็ตอนนี้นะครับก็ให้ติดตาม IG น้องๆก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมีแถลงข่าวในเรื่องของการเปิดตัวภาพยนตร์อีกเรื่องของเพลงอีกเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวติดตามได้ที่เพจของWarner Group นะครับผมแล้วก็ น้องๆฝาก IG เลย TikTok ด้วย <coughs>
ก็ IG นะครับก็ guanyu_aj ครับ
ครับแฟนเพจด้วยครับอัครวัฒน์
ก็ในแฟนเพจนะครับก็เป็นอัครวัฒน์จึงเจียโรจน์ครับ
ครับ
ของผม Facebook นะครับ แล้วก็TikTok นะครับ เป็นเฟรมปัญจลักษณ์ภาษาอังกฤษครับ
ได้ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนิดนึง